วันนี้นะคะเราก็จะรีวิวคันนี้เลยค่ะ นิสสันมาร์ชค่ะ มาดูรีวิวกันเลยค่ะ เราก็จะรีวิวคันนี้เลยค่ะ นิสสันมาร์ชค่ะ รถปี สิบสอง นะคะ ตัวท็อป รถมือเดียวผู้หญิงใช้ หน้าเดิม หลังเดิม น็อตไม่ขยับนะคะ รถคันนี้ไม่เคยมีโดนชนมาแต่อย่างใดค่ะ และวันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เพื่อนๆค่ะ ว่าวิธีการเลือกดูรถมือสองไม่ให้ย้อมแมวขายนั้น ควรที่จะดูจุดไหนบ้างค่ะ
เรื่องแรกที่เราจะต้องมาดูนะคะว่ารถมีการชนมาหรือไม่นะคะ เราควรที่จะดูสีรอบคันค่ะ ว่าสีนั้นสม่ำเสมอหรือเปล่านะคะ สีมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด เราควรที่จะเดินดูรอบคันค่ะ จุดต่อไปที่เราควรดูนะคะคือบังโคลนค่ะ บังโคลนด้านหน้า ด้านซ้าย ด้านขวา และบังโคลนหลังซ้ายและขวาค่ะ โดยทำมือเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัว V ค่ะ เราใช้ตัว V นะคะ อ่า ดูสีสองฝั่งนะคะว่าสม่ำเสมอกันหรือเปล่า เหตุผลที่ต้องทำเป็นตัว V นะคะ เพื่อจะเป็นการบังคับสายตาเรานะคะ ให้เราโฟกัสชิ้นสองชิ้นนะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกัน หากสีนะคะไม่ได้มีความผิดเพี้ยน ให้ตีความว่ารถคันนี้นะคะ เป็นสีเดิมไม่มีการทำสีมา จะมาดูกันชนนะคะ ดูรอยกันชนนะคะ ว่ามีแตกมีหักอะไรตรงไหนไหมคะ ดูความเรียบร้อยของเขานะคะ และสีจะต้องสม่ำเสมอนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ สังเกตนะคะ ขอบตะเข็บนะคะ ขอบตะเข็บในนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ด้าน ให้เราไล่สายตาดูนะคะว่าตะเข็บนะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย คันนี้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ไล่ดูเลยนะคะ อ่า ขอบตะเข็บค่ะ ฝากระโปรงนะคะก็เป็นรูกลม สังเกตนะคะว่าถ้าเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ให้สังเกตพวกตัวสติกเกอร์ อย่างเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะ สติกเกอร์อย่างนี้ แบบนี้นะ มีจุดบริเวณนี้นะคะ ให้เพื่อนๆได้สังเกตนิดหนึ่งนะคะ จะเป็นจุดฐานนะคะ ฐานแล้วก็ขายึดของฝากระโปรง ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ว่าตรงนี้ค่ะบริเวณนี้น็อตเนี่ยมีการไขหรือเปล่า จากสภาพรถคันนี้นะคะน็อตไม่มีการไข แล้วก็มาดูที่ฐานนะคะ ว่าฐานมีการไขมาหรือเปล่า ดูที่หัวน็อตนะคะ อ่า หัวน็อตไม่มีการไขมานะคะ หัวน็อตเดิมๆ เพราะถ้าหากว่ามีการไขตรงฐานนะคะ ก็ให้สันนิษฐานว่ารถคันนี้นะคะ อาจจะมีการชนมาที่บริเวณบริเวณด้าน ด้านหน้านะคะ ทำให้เขา ต้องไขช่วงที่เป็นฐานนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีการไขตรงบริเวณฐาน แต่มีการไขบริเวณที่เป็น เนี่ยค่ะ ขาตั้งของฝากระโปรง ก็หมายความว่า รถคันนั้นนะคะ อาจจะมีการไขฝากระโปรงเพื่อที่จะเอาไปทำสี ให้มาดูที่คานหน้าค่ะ คานหน้านะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กลมนะคะ กลม แล้วก็เป็นเหลี่ยม อย่างเงี้ยนะคะ กลมอย่างนี้นะคะ ไม่มีร่องรอย รูไม่บิดเบี้ยวนะคะ เห็นไหมคะ อ่า สังเกตไปแล้วนะคะ คานบนนะคะ อันนี้คือคานบน ต่อไปนะคะ ให้เราดูคานล่าง คานล่างข้างล่างเลยนะคะ ที่เป็นคานข้างล่าง เห็นไหมคะ รูกลมนะคะ ให้เราดูไปตลอดแนวเลยนะคะ จุดต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆดู โครงแขนนะคะ อ่า รูกลมนะคะ โครงแขน อันนี้ก็รูกลม มาดูผิวและตะเข็บเบ้าโช้คนะคะ ดูนะคะ เบ้าโช้คมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า เม็ดอาร์ต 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 คันนี้คือเดิมๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ ซอกหลังเบ้าโช้ค อันนี้อาจจะดูยากนิดหนึ่ง ซอกหลังเบ้าโช้ค เราจะเห็นรอยเม็ดอาร์ตไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ นี่นะคะ ให้เราสังเกตนะคะ แชสซีจะต้องมีความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ตัวเลขจะต้อง สม่ำเสมอไม่มีการกระโดดนะคะ อ่า และแชสซีนะคะ ก็ต้องตรงในเล่มด้วยนะคะ อันนี้แชสซีไม่มีการชำรุดนะคะ ปกติ แผงเบ้าไฟตรงนี้บริเวณนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็คือปกติไม่ได้มีกระทบอะไรมา รอยรูรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยังสมบูรณ์อยู่ทุกอย่าง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวดูรถมือสอง ถ้าเพื่อนๆคนใดนะคะที่กำลังหารถมือสองแบบไม่โดนชนมานะคะ เป็นรถบ้านรถมือเดียวแท้ๆก็แนะนำคันนี้เลยค่ะตัว Nissan March ปี สิบสอง ก็ ทักเข้ามาเลยค่ะ